เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนบุคคลนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความชื่นชอบของเจ้าของเองครับผมทั้งหมดจะมีอยู่3ชั้นชั้นหนึ่งเข้าไปแต่ก็เป็นเขาจัดเป็นโซนที่เป็นโซนขายของฝากเกี่ยวกับราเมงทั้งหมดที่รวมมาทั้งหมดนะครับผมมาอยู่ตรงนี้อาจจะมีของอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกเล็กน้อยแล้วตรงชั้นใต้ดินนะฮะใต้ดิน B1 ใต้ดิน B1 แล้วใต้ดิน B2 นะฮะจัดเป็นคล้ายๆแบบตึกสมัยโบราณเมืองสมัยโบราณนะครับคล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งให้เราได้ชมแล้วในตึกหรือในห้องเหล่านั้นไอเป็นบล็อกไอเป็นซอยเข้าไปอย่างเงี้ยครับผมจะมีร้านราเมงโผล่เข้ามาซึ่งดึงมาจากทั่วประเทศนะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ9ร้านเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปกันครับผมเดี๋ยวครับเดี๋ยวรับตั๋วทุกท่านเลยครับผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคิดว่าก่อน คิดกันก่อนครับตรงนี้เลย ไม่ใช่เอสก็ตัวตันเลย
はい、いらっしゃい。
เอาก่อนพี่ก้าวก่อนครับไปก่อนครับผม
いらっしゃい。いらっしゃいませ。
เข้ามาในพิพิธภัณฑ์ราเมงแล้วนะฮะ โอ้ให้ชัวร์ แล้วไงต่อ
อ่ะดูก่อนว่าเราจะกินอันไหนดี
โทษฮะ นี่ก็เป็นเกี่ยวกับราเมงนั่นเลย ว้าว
ขายพวกเส้น
เห็นเขาบอกว่าใช้ไอ้เนี่ยพี่แก้วเขาเรียกอะไรนะ
กอราเมง
ไอ้ Google ส่องแล้วมันจะเห็นเป็นภาษาไทยอ่ะ
มันเป็นโปรแกรมหรือเป็นแอปพลิเคชัน
ไม่แอปที่เรามีอยู่นะฮะ
ไหนทำให้ดูที่ไหน
เดี๋ยวผมลองทำดูเหมือนกัน นี่ก็ทำอะไร เริ่มต้นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
หมายถึงว่าพอเราส่องไปที่ป้ายที่เป็นภาษาญี่ปุ่นปั๊บมันจะแปลให้เราเลย
ใช่ นี่อ่ะ
เนื่องจาก
แล้วก็แปลเป็นไทยอ่ะ
ครับตรงนี้ครับมันอยู่ในย่านชุมชนก็ถือว่าอยู่ในย่านใหญ่เหมือนกันใกล้สถานีรถไฟแต่ก็หน้าตึกนะครับผม
เอาดิ เอาดิแล้วไง
มีที่รับแทงม้าซึ่งจัดโดยของรัฐวิสาหกิจก็คือ JR
เดี๋ยวลองดูก่อน
ดังนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากเวลามาแทงม้าพ่อแม่มาแต่พ่อลูกอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ก็ต้องพาลูกมาพ่อแทงแม่มาเล่นที่นี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เข้ามาให้เด็กเล่น
ตอนนี้ยังไม่ให้เด็กเล่นครับผมเพราะว่าต้องจ่ายตังค์
อืม อันในร้านนี้เป็น
ตัวชั้นนี้นะฮะจะเป็นพวกของฝากครับเป็นของฝาก
อ๋อของฝากเกี่ยวกับราเมงนะฮะ
ครับผม
เรากำลังเดินลงไปที่ ชั้นใต้ดินนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ราเมงที่โยโกฮาม่า ดูซิเป็นยังไง
เดี๋ยวเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ อันนี้ยังเป็น B1 อยู่ครับเราอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวเราหยุดชิดกำแพงรอข้างหลังแป๊บหนึ่งครับผม
เข้ามาอุ่นเลยครับ
เดี๋ยวเชิญทางซ้าย เชิญทางนี้นิดนึง เดี๋ยวเรารอข้างหลังแป๊บหนึ่งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับไปข้างล่างดูนะครับแล้วมองว่าชอบแบบไหนนะครับแล้วเราเข้าอาจจะเข้าร้านเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับผม
ใช่
ครับผมงั้นเดี๋ยวเชิญครับสุดท้ายมาแล้วเชิญทางนี้นะครับผม
เดินลงไปนะฮะในนี้จะมี9ร้าน
ระวังบันไดนะครับระวังบันไดนะครับ
ตามคุณนีโม่ พิพิธภัณฑ์นี้เปิดนานยังฮะ
เปิดนานแล้วครับผม30 ปีแล้ว
30 ปี วะ
ปรับปรุงมาเรื่อยๆ
ฮะพี่แก้วเราเอารวบรวมร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ทำเป็นเมนูเด็ดแล้วว่าพาเที่ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ร้านราเมง
เออใช่ร้านก๋วยเตี๋ยว
มีนะพี่เหมือนเคยเห็นในเว็บไซต์อะ
ไออย่างนี้
ถ้าเป็นบ้านเรามันคือพวงหรีดใช่ไหมครับพวงหรีดแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นถ้ามีอย่างเงี้ยตั้งอยู่หน้าร้านหมายความว่าร้านเนี่ยเคลียร์เงินมาเฟียแล้ว
ใช่
เคลียร์เงินมาเฟียแล้ว
คือมันจะมีป้ายหรืออาจจะเป็นของเพื่อนหรือของแก๊งส่งมาว่าเอ้ย แสดงความยินดีด้วยนะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับผมก็คือเคลียร์เงินสีเทา
ผ่าน
ร้านคุณใช้ตะเกียบของเรานะร้านคุณใช้ที่ตักของเรานะร้านคุณใช้โลโก้เรานะ
ออกสไตล์เรโทรเรโทรนะพี่นะ
ของเราก็เหมือนเกินวานอะไรอย่างเงี้ยนะ
เบียร์
4 6 8 10 11 12 13นะครับ6ร้านเบอร์1ถึงเบอร์6 1 2 3 4 5 6ร้าน6เนี่ยครับผมเป็นร้านที่ใช้ ซุปเต้าหู้นะร้านอันนี้คือร้านเบอร์6นะครับผมส่วนร้านเบอร์7อยู่ข้างบนอยู่ B1 ร้านเบอร์8ร้านเบอร์9อยู่ข้างบนนะครับผมร้านเบอร์8ว่านะฮะไอ้ตัวเนี้ยเป็นร้านที่ใช้เส้นไข่นะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเป็นตัวผมนะฮะผมอยากจะแนะนำคือมีเรื่องของอาหารศาสนาเข้ามาเกี่ยวอาหารพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แนะนำเบอร์6ครับผมร้านนี้จะใช้น้ำเต้าหู้ดีไหมครับผมเราจะเข้าไปด้วยกันหมดไหมครับ หรือว่าจะกระจายหรืออยู่ด้วยหรืออาจจะมีบางท่านที่แบบเอ้ยพี่อยากทานราเมงแยกน้ำนะก็จะใช้ร้านเบอร์2แต่ท่านที่จะทานราเมงแยกน้ำเดี๋ยวมาพามาอีกทีนึงให้นั่งรอตรงนี้ก่อนดีไหมครับผมหรือ
ราเมงนี่ต้องมากดเงินก่อนนะครับอ่ะ
ได้ไอ้เอาตัวเด็ดแน่อาหารพิเศษครับผมมีกี่ท่านนะฮะ อาหารพิเศษต่อนะฮะจะต้องเป็นเบอร์3นะครับ
พิเศษคืออะไร
ไม่ใส่หมู
คืออะไรคะ
คือไม่ใช้หมูครับผม ครับผมโอเคนะครับ
สองสองสอง
สองท่านนะครับผม ครับผม อันนี้อาหารพิเศษครับรับไหมครับ เอาตัวนี้นะจ๊ะ งั้นคุณพี่ท่านที่หนึ่ง
อันนี้ง่ายดี
เอา ตรงนี้ก่อน ครับผม
โอ้มีเหรียญ5หรือเปล่า
นี่อยู่ในพิพิธภัณฑ์
อันนี้ก็คล้ายๆกับ
ราเมงอยู่นะฮะ
เซเว่นอัพบ้านเราครับ